แต่งตัวดีรอยังหมู่ สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่มาพ้อกับอ้ายนะครับเด้อ อ้ายหำนี่หรือว่ากับน้องๆ มื้อนี้มีข้าวต้ม ยายไปเฮ็ดข้าวต้ม กินข้าวต้ม แต่ต้องบอกก่อนนะครับเด้อ การกินข้าวต้มเนี่ย ต้องเบิ่งนำสภาพร่างกายของเจ้าของ ร่างกายหยังติ กลุ่มที่เป็นเบาหวานเนี่ย เบาหวานทำให้ระวังดีๆ ก็กินของหวาน กินข้าวต้มขนมนี่ครับ คนที่เป็นเบาหวานนะครับเด้อ ที่บอกให้ ผมเคยเป็นมาก่อนหน้าเบาหวาน ก็เลยบอกให้ว่าการกินข้าวเหนียวมากไม่ได้นะ กินข้าวเหนียวไม่ได้ เขากินได้อยู่ เพิ่นบอกว่าให้กินเท่าหน่วยไข่ บ่แม่นไข่นกกระทาเด้อครับ ไข่นกกระทาเท่านี้ ไข่ไก่ แต่บางคนขี้ดื้อนะ บางคนก็ว่าไผดอก ผมเลยขี้ดื้อ กินเท่าไข่นกกระจอกเทศ <laughs> เพื่อไข่นกกระจอกเทศกินทำเพจผมเนี่ย วันนี้น้ำตาลมันขึ้น ถ้าน้ำตาลขึ้น ไข่น้ำตาลขึ้นนี่ เบาหวานขึ้นเขาเอิ้นนะ มันปวดเนี่ย ปวดงอนต่อผมนี่ ตาฝ้าตาฟางคือมุ้งอยู่ในตาเฮาเนี่ยครับเนี่ย ผมเคยเป็น แต่ตอนนี้เซาแล้วว่าเจ้าของเป็นเบาสมแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> กินข้าวต้มเนี่ย ก็มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์เป็นนะ ห้ามกินข้าวเหนียวแล้ว กินข้าวต้มไม่ถูกวิธี แต่กินได้นะครับ อย่ากินมากเนี่ย อย่างผมกินเนี่ย กินข้าวต้มเนี่ย มันบางทีมันก็อดไม่ได้นะครับ บ้านเฮานะ ข้าวต้มมัดได้เนี่ย บ่แม่นข้าวต้มกุ้ยเนี่ย ข้าวต้มมัดเนี่ยกินได้ครับ อย่ากินมาก กินให้ถูกวิธี กินที่เบาหวานไม่ขึ้น กินยังไง แกะมีดตอกนะครับ ตอก บ้านเฮาก็ว่าตอก ก็ไม่ใช่เอาออกใช่ไหม แกะเอาอย่างดีเลยเนี่ย เอาถังขยะเอาไว้ใกล้นะ ถังขยะเนี่ย ถังขยะอย่างนี้ นี่คือถังขยะ แกะมาปุ๊บ นี่ใบตองนะครับ นี่คือใบตองเลยเด้อ ตอนอยู่ต้นกล้วยมันจะเขียวๆ พอมาต้มเป็นอย่างเงี้ย กินข้าวต้มให้ถูกวิธี สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับ เบาหวาน พูดให้ฟัง อันตราย อันตราย ถ้าเป็นเบาหวานเนี่ย ถ้าขาเปื่อย ตีนเปื่อย ตัดขาเด้ มือเปื่อย แขนเปื่อย ตัดมือ เอา บางคนถามว่า เอา ถ้าคอเปื่อยล่ะ ตัดคอ อย่าฟ้าวตัด ไปหาหมอก่อน ให้หมอรักษาก่อน แหม อิหยังก็สิตัด สิตัด บ่แม่นเด้อครับ แกะมา ใบตองแกะมาเนี่ย ข้าวต้มเนี่ย แกะ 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 แกะอย่างนี้ เอากินข้าวต้ม เอาถังขยะไว้ใกล้นะครับเด้อ เนี่ย นี่ เห็นไหม ปั๊บ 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 นี่ ข้าวต้มกล้วยครับนี่ ต้มกล้วยเห็นปะ สวยปะเนี่ย ป๊อบ ถังขยะขึ้นมาเลยครับเนี่ย ทีมแมงลงมาเนี่ย กินเข้าไป ยังไงเนาะ น้ำตาลก็บ่ขึ้นครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด นั่นแกะเอาเลย ส้ม ข้าวต้มอันนี้มันจะมีสองกีบเนาะ ครับ ครับ ยกมาอยู่ ถังขยะ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ